ไปกินอะไรมาฮะ อ้วกกันนะดีดีดีฮะ เดี๋ยวก่อนนู้นไหมทำไมอีกอ่ะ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 ฮะ ทำไมอ่ะ แม่อยู่กับแม่ก่อนไป <coughs> สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับผมนะ จากกับบรรยากาศวันฝนตก คืนฝนตก นะครับผม ตั้งแต่เมื่อวานเย็นที่ว่าปิด เอาเด็กๆเข้าบ้านตั้งแต่ตี 4ตี 5นะครับเข้าของ ก็แล้วก็ตกตั้งคืนเลยครับ นี่นะครับพ้นพอยึดนะครับก็เลยมาปล่อยเด็กๆเนาะ ดีๆก็มาเจ้านี้เนาะน้องเนาะ นี่ ใกล้เปิดฤดูกาลแล้วนะครับผมนะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงใกล้เปิดฤดูกาลแล้ว นี่ครับ เดี๋ยววันนี้เขาก็เดินทางนะครับผมนะ เดินทางไปนู่นกันนะครับที่บ่ฮักไม่ฮักนะครับเนาะ มาลงมาไล่ เตรียมตัวเตรียมพร้อมเปิดฤดูกาล แป๊บเดียวนะครับ FC 2-3 เดือนปิดฤดูกาล ถึงแล้วล่ะเวลาไวจริงๆ ไปได้บวบ ไปได้บวบตอน วิ่งหลายกันเหลือเกินนะครับ <laughs> เอาไปไหนอะเอาแบ่งเขาด้วยดิ บวบกลางต้นครับผม กินเป็นนะบวบก็กินดูดิครับ FC เลี้ยงไม่อยากครับลุงเนี่ยไม่อยากให้ฝึกให้กินแต่อาหารอย่างเดียวไง อยากให้เขากินข้าวกินโน่นกินนี่กินหลายๆอย่างนะครับเวลา ต่อไปเขาไปอยู่บ้านไม่ กับพ่อแม่คนไม่นะครับ เขาก็จะได้ ไม่กินยาแรงนะครับ ปู่เอิ้นอะไรนะไปดูปู่ดิ เอ้า ครับครับไอ้ <laughs> เอาแล้วไปดูเลยมันไปเจอ ไปเด็กๆเร็ว ไปเร็วไป ฮะ ผมนึกว่าแบกกระสอบปุ๋ยนั่นขาวๆ <laughs> โอ้ ไปเด็กๆเร็วๆๆโอ้มัน เดี๋ยวครับเดี๋ยวนะครับ FC ช่วยปูนี่นะโอ้ลื่นเหรอลื่นเหรอ
มันลื่นมองหันนั่น
<laughs>
โค้งหน้าเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
อ๋อ
ล้อหนามาหา
โอ้โห
มือลงทางเลย
ทางตั้งเยอะแยะเลย <laughs> อ้าวพ่อปู ช่วยปูนะครับเอารถขึ้นนะครับแกหลืนเด็กๆตามปูไปหมดแล้วไปดีๆไปตามลูกไปถนนแล้วเร็ว <laughs> มันหลืนยานะครับปูแกหลืนยานะไม่ได้เจ็บไรนะครับพี่ มันหลืนแล้วก็รถมันก็ถลายลงไปในหน้านะครับผมนะ เด็กๆเด็กๆมาเร็วมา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  เด็กๆมาเร็ว เดี๋ยวดีๆดีๆเดี๋ยวเด็กๆไปถนน เด็กๆเด็กๆ ดีๆเรียกมาเร็ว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  นู่นเรียกลูกมาเร็วมา มานี่มาเร็วเร็วเร็ว เร็วมาก็ไก่มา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  เร็วเร็วเร็ว เออไหนอีกสี่ แล้วน้องวิ่งไปกระโปงทำไมอ่ะ สามมาเร็วมา อีกหนึ่ง นู่นนู่น เร็ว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  อ่ะ เร็ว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  โอ้ยต้องใส่ขายาวครับผม FC เวลาเด็กๆปีนก้มนะครับ เล็บก็ ยิ่งใหญ่จะกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วนะครับจะกลายเป็นสีเงินนะครับในภาษาลาบราดอร์นะครับเขาเรียกว่าสีเงินครับ สีเงินลาบราดอร์แต่ลุงเดียไม่แน่ใจเลยนะครับผมว่า ยิ่งเล็กสีดำอีกตัวจะ เป็นสีเงินโดยไม่ครับเพราะลุงเดียเห็นเริ่มใต้คนเห็นไหมครับ FC ที่ข้านะ ส่วน ยิ่งใหญ่นั้นชัดเจนแล้วครับ เป็นเงินด่างเป็นด่างนะครับด่างออกเงินเลย เขาเรียกว่าสีเงินใช่ไหม ภาษาลาบราดอร์เนาะ สีขาวมันคือมักจะได้น้อยครับผม เจ็บดีๆเจ็บนมมันเป็นแผลแหละดีๆกับสงสารดีๆนะครับ ไปเราไปให้อาหารไก่กันก่อนไป ต้องเรียกเด็กๆมาครับสงสารดีๆมีขาวนำหน้าไปยังไงไป ไป นี่ สุดสวยด้วยไป เร็วช็อกโก้ด้วยไปมาเร็วมา สุดสวยนะครับสีครีมของน้ำตาล เข้าใจว่าปอนนุ่นแม่บี้นะครับน่าจะ รับ ไปเป็นลูกบุญธรรมอีกคนหนึ่ง ก็มีตัวเดียวนะครับ นี่ก็มีตัวเดียวนะครับ สุดสวย นะครับ สุดสวยกับสีนี้ก็จะเป็นตาดำเล็บดำนะครับองค์เท้าดำ แล้วก็จะออกเป็นสีครีมน้ำตาลนี่แหละครับ ก็เข้า ตาม พันธุ์ของเขานะครับ มันไม่มีแดดนะครับถ้ามีแดดดีๆลุงเดียจับ อาบน้ำสักทีให้เขาใต้ก้น นะครับ ยิ่งใหญ่มีสีเงินในด้วยนะครับสีเงินนะครับก็เรียกทีแรกลุงเดียว่าจะเป็นสีฟันบุรีนะ มองประมาณนั้น <laughs> เรียบร้อยแล้ว หน่อยา หน่อต้นหญ้า สีเปียนะครับตีปูปลูก ไม่เอาไม่เอาดีๆทำไมชอบกินน้ำแบบนั้นนะน้ำนี่ตั้งไว้ให้ไม่ค่อยกินครับ คือเดี๋ยวลุงเดียลามเลยนะครับดีๆจะไม่ปล่อยเขาแบบนี้เลยครับ <coughs> เนื่องด้วยทีนี้เขาจะมีพวกยาฉีดแล้วนะครับเดี๋ยวจะเริ่มแต่ตอนนี้ยังนะครับ ไปเด็กๆมาเล่นนะครับ แชะก็แชะนะครับก็อยากออกจากขอโวยวายเสียดังละไม่เอาไม่เอาลุกไปเร็วมันท่อน้ำหรือเปล่า อ๋อตรงนั้นแหละท่อน้ำไม่ได้ไม่ได้ไปเร็ว เร็ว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  เดี๋ยวไปให้อาหารไก่สักนิด ไปเร็วไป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 นู่นไก่คอยแล้วไปเร็วไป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  ไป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  ตัวอะไรอ่ะมีกา เด็กๆเริ่มใต้คนหลุกมานะครับ เริ่มตายขนลูกหมาลูกสุนัขแล้ว ทีนี้ก็เริ่มกัดไปตัวแล้ว <laughs> เห็นรองเท้าไม่ได้กับกล้องปูโดนตุกตีตะกี้โดนละโดนอีก ตัวอะไรฮะงงกันจังตัวอะไร อะไรอะไรอย่าไปเล่นในรูท่อนะ ฮะ สุดสวยทำไรอ่ะ เขาไว้ให้ปูไว้ให้วัวนั่นน่ะแน่แน่ดูดูกับดู เดี๋ยวนี่ปูไม่อยู่นะเดี๋ยว นั่น เดี๋ยวเข้ามาไกลก่อนนะครับดีดีอย่าพาลูกไปลงในน้ำเนี่ยดีดีเนี่ยตัวเองชอบ ตายเร็วสุดสวยเร็วเปิดประตูก่อนเร็ว เร็วสุดสวย ไปนู่นเลย น้องจะเข้ามาด้วยสุดสวยอ่ะ เรียบร้อยดูต้นชาสีเปีย กัดยอดเลยพอแล้วบีขาวพอ เดี๋ยวปูมาโดนแน่เดี๋ยว นี่สมาชิกใหม่ออกมาอีก6ตัวนะครับที่แรกนับเป็น5นะครับ6เหมือนเดิมนะออกมา6ก็ยัง6เหมือนเดิม6ตัว แล้วก็ไก่หนุ่มอีก4แม่ไก่1นะครับผมเอาครับไก่กินข้าวนะครับเดี๋ยวไปดูเด็กๆก่อนครับ เดี๋ยวดีๆป่าลงเล่นแต่น้ำครับ อ้าวทำไมอ่ะสุดสวยอ่ะอ้าวทำไมอ่ะสุดสวยอ้าวทำไมอ่ะอ้าวทำไมอ่ะอ้าวทำไม อ้าวทำไมอ่ะ อ้าวทำไมอ่ะทำไมอ่ะอ้าวทำไมอ่ะเข้าไม่ได้เข้าไม่ได้เนี่ยจะออกไปแล้วเนี่ย โอ้ วะ เอาละเอาละเอาละ ไปเลย อันนี้ออกไปแล้วเนี่ยออกไปแล้วเนี่ยออกไปแล้วออกไปเนี่ยไป ไปเลยไป ไปดีๆพาลูกไป เอาเร็วไป เอาเร็วใครถึงบ้านก่อนไปเร็วไป ดีๆอย่าเล่นกับลูกแรงๆเบาๆ เอาวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว เร็ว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  ไปเร็ว ดีๆกันเหมือนเด็กนะครับ รู้ว่าหิวไป ไปเร็วไป จุดละมุนเอา หิ้วกะหิ้ว <laughs> เอาไปไปดีดิ เบาๆไม่เอา ดูตัวด้วย เดี๋ยวหยอกลูกดูคืออยากเล่นนะครับหยอกลูกดีดิเป็นอะไรอ่ะฟังไว้อ่ะ เดี๋ยวแน่แน่ แน่แน่แน่ ดีดี เหมือนเด็ก คือดีดีก็ยังคิดว่าตัวเองเป็นเด็กนะครับ ดูตัวเองด้วยไปหยอกลูกอ่ะ ฮะ มาไป นี่ ดูปูรามฟังทีนี้ดีดี ยังคิดว่าตัวเองเป็นเด็ก <laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่เอาเล่นกันดีๆเอ้ยนะน้องเนาะ ดูไซส์ด้วยดูไซส์ด้วย ดูไซส์ด้วย ไปมาดูไซส์ด้วย ดูไซส์ด้วยไป ดูความฉลาดนะครับ ผู้ชายนะครับดู เขาเว้นลุงเดียจับพี่ๆน้องๆก็ไว้ในนี่ ไว้ในนี่ก่อน ไม่เอาไม่เอา นี่จอมฉลาดมาเร็วมาไปไป มาเร็วมาวิ่ง ฉลาด ฮะวิ่งไง <laughs> ดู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 จะหนีไปไหน ไปอยู่ในข้อก่อนไปแป๊บเดียวไป นะเขากำลัง นะเดี๋ยวป้านางเตรียมข้าวแม่นางเตรียมข้าวอยู่เล่นนี่กันก่อนเนาะ ไป แป๊บเดียวแป๊บเดียว โอเคครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับเดี๋ยวหาข้าวมาให้เด็กๆก่อนนะครับเด็กๆโวยวาย ปิดปากเด็กๆก่อน ไม่งั้นโวยวาย เดี๋ยวในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผมโอ้วันนี้นะครับเลิกดีวันดีนะครับรุ่งกินน้ำ นี่ เพราะว่าไม่น้อยทุกคนก็จะเดินทางนะครับผมเนาะ ไปบ้านแพงนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม